สวัสดีครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูการทำงานของ หลอด แอล อี ดี นะครับนะ ตัวนี้จะเป็น จอของ PANASONIC นะครับ PANASONIC ที่จะเอามาสาธิตนะครับ ข้างในของ แอล อี ดี นะครับจอ แอล อี ดี ก็จะมีหลอด แอล อี ดี นะครับมีอยู่สามแถวนะครับหนึ่ง สอง สาม นะซึ่งจะทำหน้าที่ส่องแสงสว่างให้กับจอภาพ นะครับ แรงไฟนะฮะที่จะมาจุด แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกมาให้ดู นะครับจะได้จากการทำงานของวงจร นะครับ High Volt ตัวนี้เห็นไหมครับ นะก็จะมี MOSFET นะครับอยู่สองตัว นะครับจะสร้างไฟ High Volt นะครับจากไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เพื่อที่จะไปจุดนะวิ่งตามเส้นนะครับสาย connector ตัวนี้นะครับ นะวิ่งจากสาย connector ขึ้นไปนะครับ
ทำงาน
เพื่อจะเข้าไปจุด นะฮะหลอด แอล อี ดีนะครับเนี่ยวิ่งเข้ามานี่นะฮะ
ห้า หนึ่งสาม
นะครับนะ
โอ
ก็จะเข้าตรง
ใช้ไฟสิบสองรอบ
แต่ตรงแผงหลอดแอล อี ดี นะครับแต่ละแผง
ต้องเหลือศูนย์
นะครับ นี่ฮะ
นะต้องลบลบกับ
หลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าหลอดชนิดกระดุม
แอปพลิเคชัน
นะครับเหมือนกระดุมเสื้อเลย
มาแปดกี่
นะครับแต่ละแถวนะครับก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดกระดุม นะฮะเจ็ดหลอดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ดหลอดนะฮะสามแถว ก็ยี่สิบเอ็ดหลอดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราจะมา วัดนะครับวัดแรงไฟ วัดแรงไฟที่ จะไปจุดไส้หลอด นะครับผมจะเอาสายมิเตอร์นะครับ วัดที่สาย connector ตัวนี้นะครับ ซึ่งแรงไฟ จะออกมาตรงนี้ นะ แล้วก็เสียบเข้าไป เดี๋ยวไปที่สาย connector นะฮะ จากนั้นนะครับผมจะเปิดเครื่อง นะครับสาย สายเดียว
ไม่เสียงครับ
อ่าจากนั้นผมจะเปิดเครื่องนะครับสาย เอ ซี เสียบเข้าไป อ่าพร้อมเสียบปลั๊กนะครับ
อันนี้เลยนะครับ
เอ่อเครื่องติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้วนะฮะจะเห็นว่าอ่า มีแสงออกมาจากด้านหลังเห็นไหมครับมีแสงออกมาจากด้านหลัง นะครับส่องส่องออกมานะครับก็แสดงว่าเครื่องติดแล้วนะครับเรามาดูนะครับแรงดัน นะฮะที่เกิดขึ้น นะครับ ผมตั้งมิเตอร์นะครับนะ ดี ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ขีดมิเตอร์ ตีขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับ หกสิบ หกสิบห้านะครับประมาณหกสิบห้าโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแรงไฟที่จะมาจุดหลอด แอล อี ดี เนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าโวลต์ ดี ซี นะครับหกสิบห้าโวลต์ ดี ซี ซึ่งจะทำให้จอนี้ติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพลิกมาให้ดูนะครับนะ พลิกมาให้ดู เห็นไหมฮะจอนี้จะเป็นไงครับ จอนี้จะสว่าง แต่ละหลอดนี้จะสว่าง นะฮะสว่างขึ้น จอนี้สว่างจ้าเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเราจะเห็นว่าจอสว่าง โอเคนะครับ การตรวจเช็คนะครับการตรวจเช็ค หลอดที่จะไปจุด แอล อี ดี เนี่ยนะครับ วิธีการตรวจเช็คให้เราวัด นะวัดไฟที่สาย connect connector ก่อน นะครับว่า ว่ามีไฟมาเลี้ยงไหมนะครับสาย connector ตัวนี้นะฮะ ว่ามีไฟมาเลี้ยงหรือเปล่า นะครับไฟเลี้ยงก็อยู่ที่นะครับหกสิบห้าโวลต์ นะโดยประมาณนะครับหกสิบห้าโวลต์โดยประมาณแต่ถ้านะฮะสมมติว่าวัดแล้วนะครับไม่มี ก็ให้เรามาตรวจนะฮะให้เรามามาตรวจเช็คนะครับที่ MOSFET ตัวนี้ นะครับว่า MOSFET ตัวเนี้ยนะครับมีการทำงานหรือเปล่า นะฮะถ้าไม่มีการทำงานนะครับก็ตรวจเช็ค แรงไฟนะครับนะแรงไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ได้จากการทำงานของ Switching Power Supply นะว่ามีการส่งแรงไฟมาที่ MOSFET ไหม นะครับ อ่ะโอเค อ่า